สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องการกินจุกจิกนะครับแล้วก็จะหยุดการกินจุกจิกได้อย่างไรนะครับแล้วความหิวมีประโยชน์ต่อเราหรือเปล่านะฮะสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยอยากจะเริ่มมาโดยการเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะเป็นหนังสือเรื่องหนึ่งที่ชื่อ Being Hungry Makes You Healthy นะครับหรือว่าการที่คุณหิวเนี่ยทำให้คุณสุขภาพดีอันนี้เป็นหนังสือมาจากแปลมาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งน่าสนใจมากเขาพบว่าเวลาที่คนเราหิวเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งหลั่งออกมาชื่อเกรลินนะครับซึ่งเกรลินเนี่ยมันทำให้จริงๆแล้วอายุของเรายืนยาวมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะครับน่าสนใจมากเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยเขาค้นพบว่าเราเนี่ยในสมัยก่อนนะฮะเราถูกสร้างมาให้กินอย่างขาดแคลนนะครับบรรพบุรุษเราเนี่ยไม่ได้เหมือนกับเราในสมัยนี้ที่อยากกินเมื่อไหร่ก็กินนะครับอยากจะเดินไปหยิบป๊อปคอร์นมาแบบโอ้โหถวาปามใส่ปากแล้วก็หยิบขนมอะไรมากินตอนนั่งดูหนังหรือนั่งเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันทำอย่างนั้นไม่ได้บรรพบุรุษเราเนี่ยอยู่อย่างแบบว่าอดมื้อกินมื้อนะครับเราถูกสร้างมาให้เป็นอย่างนั้นแล้วเราก็เลยถูกมีกระเพาะของเราแล้วก็สารเคมีในร่างกายของเราจึงถูกปรับตัวมาให้พร้อมที่จะรับกับความหิวในระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าแบบโหอย่างนี้อย่างหน่อยก็กินเลยนะครับทีนี้เขาเอางานตัวนี้ไปทำวิจัยต่อในหนูนะครับแล้วเขาพบว่าหนูที่มีการกินแคลอรี่ที่น้อยกว่าปกติ 40-60% เนี่ยจะมีอายุที่ยืนยาวกว่าหนูธรรมดา 50% นะครับซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่า ถ้าเกิดเราลองคิดดูดีๆเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าความตายส่วนใหญ่ของยุคปัจจุบันเนี่ยมันเกิดมาจากส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดมาจากหิวจนตายนะฮะเท่าที่เราได้ข่าวกันมาหรือว่าในโลกที่พัฒนาแล้วแต่กลายเป็นว่าเรากินมากเกินจนตายกินมากเกินจนเป็นมะเร็งกินของไม่ดีบ้างนะฮะหรือว่ากินจนเป็นโรคหัวใจนะครับหลอดเลือดอุดตันแคลอรี่สูง หัวใจวายนู่นนี่นู่นนี่นะครับเยอะแยะมากมายเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกินหวานเกินกินเค็มเกินจนไตวายอย่างเงี้ยส่วนใหญ่โรค ที่เราเป็นเนี่ยเกิดจากการกินมากเกินไม่ใช่เกิดจากการหิวมากเกินหรือกินน้อยเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นคือเขาไม่ได้บอกให้เราหิวตลอดเวลาแต่เขาบอกว่าเวลาที่เราเริ่มหิวเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินเลยนะครับแต่ว่าให้เรารอสักประมาณ 20-30 นาทีแล้วค่อยทานอาหารแล้วมันจะทำให้สารเกรลินหลั่งออกมาและทำให้เราสุขภาพดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำวิดีโออื่นเรื่องการกินอีกแต่สำหรับวิดีโอนี้ผมจะสรุปไว้ให้แบบนี้ครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคนที่มีปัญหาการกินจุกจิก ผมอยากจะบอกว่าความหิวเนี่ยมันมี3ระดับนะครับมันมีหิวที่ปากหิวที่ท้องและหิวที่สมองคนที่มีปัญหาเรื่องกินจุกจิกหรืออ้วนน้ำหนักเกินเนี่ยคือกินเพราะหิวที่ปากไม่ใช่เพราะหิวที่ท้องนะครับแต่คนที่มีปัญหาเป็นโรคกระเพาะแล้วก็กินอาหารไม่ตรงเวลาหรือว่ามีแผลในกระเพาะเนี่ยคือรอจนหิวที่สมองก่อนแล้วค่อยกินนะครับเราต้องเดินทางสายกลางครับคือหิวที่ท้องแล้วค่อยกินนะครับหิวที่ปากแล้วค่อยกินคืออะไรคือหมายความว่าแบบ แบบเอ๊ะมัน เปรี้ยวปากอยากจะเอาอะไรมาขบเคี้ยวตอนนั่งดูซีรีส์ใน YouTube หรือตอนดูวิดีโอผมหรือว่าตอนกำลังดูหนังดูละครตอนกำลัง เล่นเกมหรือตอนที่นั่งเฉยๆหรือทำอะไรก็ตามนะฮะเอาขนมขบเคี้ยวมากินเพราะเป็นนิสัยไม่ใช่เพราะหิวนะครับมันเป็นที่ปากให้เราสังเกตและแยกดีๆให้ออกว่าเวลาเราหิวอะเราหิวที่ไหนที่นี่ที่นี่หรือที่นี่นะครับถ้าเกิดที่นี่อย่าเพิ่งกินถ้าหิวที่นี่แล้วถึงจะเริ่มกินแต่ถ้ารอจนหิวที่นี่หิวที่สมองแล้วหมายความว่ามึนนะครับหิวที่สมองคือแบบ คือแบบเริ่มคิดอะไรไม่ค่อยออกเริ่มแบบตาลายเริ่มอะไรอย่างนี้อันนั้นคือเกินไปคือเรารอนานเกินไปนะครับที่ทำให้เราสุขภาพดีที่สุดคือกินตอนที่เราหิวที่ท้องและกินอย่างเป็นเวลาแต่คนส่วนใหญ่ที่มีปัญหากินจุกจิกคือกินเพราะนิสัยไม่ใช่กินเพราะความหิวนะครับสิ่งที่ผมแนะนำคือผมใช้วิธีนี้แต่ก่อนผมก็เป็นคนกินจุกจิกนะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยใช้วิธีการที่ทำให้ปากเรามันมีอะไรขบเคี้ยวอย่างเช่น เคี้ยวหมากฝรั่ง อย่างเช่นกินผลไม้นะครับเอาผลไม้ไว้ใกล้ตัวอย่าไปซื้อของอ้วนๆติดบ้านไว้เยอะหรือติดตู้เย็นไว้นะครับหรือว่า แปรงฟันอันนี้ช่วยได้มากแปลกดีคือปากของเราพอน้ำลายมันเหนียวแล้วมันไม่มีอะไรเข้าไปทำให้แบคทีเรียในนั้นมันมีสมดุลปรับสมดุลในระยะเวลาที่เหมาะสมปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มอยากกินอะไรให้มันหายปากมันหายหยับๆนึกออกไหมฮะตอนแรกมันจะหยับๆอยากให้มันหายวิธีการคือผมไปแปรงฟันเลยพอแปรงฟันเสร็จพอแบคทีเรียพอความปรับค่า pH ในปากจนสมดุลปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ามันไม่หิวนะครับแล้วมันก็เพิ่งจะเรียนรู้ว่าอ๋อที่แท้เนี่ยเราอยากแค่หาของมาใส่ปากท้องเรามันไม่ได้เรียกร้องอาหารอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนกินจุกจิกเคล็ดลับที่ผมจะให้วิดีโอนี้สรุปคืออย่ารอจนหิวที่สมองแต่อย่ากินตอนหิวที่ปากแต่เมื่อหิวที่ท้องค่อยกินอย่าลืมนะฮะหิวที่ท้องโทษครับหิวที่ปากหิวที่ท้องหิวที่สมอง เดินสายกลางครับถ้าเมื่อไหร่เราหิวที่ท้องแล้วกินได้ตอนที่เราหิวที่ท้องเท่านั้นเนี่ยเราจะไม่เป็นโรคกระเพาะแล้วเราจะไม่อ้วนเกินขนาดขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าอย่าลืมนะครับ you are what you eat.